สามารถ Download Sondhi App ได้ทั้งในระบบ Android และ iOS ให้เข้าไปที่ App Store พิมพ์คำว่า Sondhi App แล้วกดติดตั้ง ระบบ Android เข้าไปที่ Google Play พิมพ์คำว่า Sondhi App แล้วกดติดตั้งเช่นเดียวกัน หลังจาก Download Sondhi App ลงบนสมาร์ทโฟนของคุณ เข้าไปที่ Sondhi App เพื่อทำการลงทะเบียน กดไปที่ไอคอนรูปคนขวามือด้านล่าง กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ ให้กดเข้าไปที่ด้านล่างตรงคำว่า สมัครสมาชิกฟรี จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าสมัครสมาชิก ให้ท่านสมัครสมาชิก โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของเครื่องที่ติดตั้ง Sondhi App หรืออีเมลของท่าน แล้วกดตรงคำว่า รับรหัส จากนั้นจะมีข้อความจาก Q Cloud ส่งรหัสตัวเลข หก ตัวมายังกล่องข้อความในโทรศัพท์ หรือทางอีเมลของท่าน ให้ท่านนำรหัสที่ได้มากรอกใส่ในช่องรหัส ให้ท่านตั้งรหัสผ่านของท่านเองอย่างน้อย หก ตัว และทำการยืนยันรหัสผ่านของท่านอีกครั้ง จากนั้นให้กดส่ง เพียงเท่านี้ท่านจะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลสำคัญจาก Sondhi App